สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ายายแอ๋วหัวเถิกจ้า คนล่าเห็ด UK ล่ะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วหัวเถิกข่อยมาคือเหลียใจคักแท้นี้แล้วเบิ่งกา แล้วเบิ่งนะจ้าก็บ่คิดบ่ฝันว่าข้อยสิได้พ้อเพิ่นอีก ตาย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  Hen of the wood หรือว่าเห็ดแม่ไก่ล่ะพี่น้องนี่สองกอจ้า นี่อีกกอหนึ่งน้อยๆอยู่พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ โอ้ยพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ข่อยเหลียใจข่อยดีใจข่อยเหลียใจเพราะหยังแม่นบ่ มันอยู่บ้านข่อยเนี่ยอยู่ใกล้บ้านข่อยอยู่หม้องแถวข่อยแถวบ้านข้างคลองแถวเนี่ยพี่น้องข่อยพาหมามาย่างยามหมู่เอา หมามาฝากให้เลี้ยงนะพี่น้องเอ้ยเนี่ยข่อยพาหมามาย่างแถวนี้ล่ะ แล้วมันก็เป็นฟาร์มงัวเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวแถวนี้นะจ้ะ ข่อยก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมีเห็ดข่อยก็เคยเห็นตั้งแต่เห็ดอัน เห็ดนางลมจ้ะพี่น้องเกิดอยู่พูนทั้งยอดเพิ่นพุ่นน่ะปีกายเนี่ย บัดนี้ข่อยเลยว่าเอ้ามื้อนี้ลองมาหาเห็ดแถวบ้านมันก็นะแถวฟาร์มมันก็นะพะนะพี่น้อง เย้ ดีใจสุดๆแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกโอ้ยแล้วเบิ่งดูจ้านี่ ยายแอ๋วสิตัดเอากันเด้อค่ะเอาได้อยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะนี่ว้ายอ่อนอยู่พี่น้องว่าหักจ้อยตายตาย อันกอนี่แหม่ สิเหลือไว้ข่อยบ่เนาะข่อยย้านงัวมากินแต่พี่น้องงัวเพิ่นกินเป็นบ่ฮือ จังไดก็สร้างก็สิจงเพิ่นไว้หั่นล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นน้อยหลายนี่เพิ่นน้อยอีหลีเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปรียบเทียบกับมือยายแอ๋วเด้อจ้านี่ อ้ายดีใจแฮงหลายอยากร้องดังๆอยากร้องตะโกนพุ่นแล้วข่อยอะ <laughs> เหี่ยวพี่บ้าบ้าเฮ็ดเนาะจ้า มาเลยจ้าพี่น้องมาตัดนำกันบัดนี้ยายแอ๋วสิตัดกันเด้อค่ะเอามีดก่อนเตรียมมีดกันเด้อค่ะ โอ้ยดีใจแฮงอีหลีเด้อพี่น้องข่อยดีใจคักอีหลีจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดแม่ไก่หรือว่า Hen of the Wood แล้วเบิ่งหม้องนี้มันเป็นขี้ตมเป็นฮอยขี้ดินเพราะหยังฮอยงัวเพิ่นมานอนเคี้ยวเอี้ยงที่เพิ่นเอิ้นน่ะพี่น้อง ฟาร์มงัวจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยก็สิเก็บเอาโลดแล้วเนี่ยอันที่จริงนะข่อยตั้งใจว่าสิมาย่างหาเห็ดอันนั้นพี่น้องเห็ด เห็ดอัน เห็ดหยังก็เห็ดดำหวานแต่ว่าข่อยบ่ทันได้ไปฮอดหม้องที่ว่าสิไปหาอยู่ข่อยมาแวะต้นโอ๊กต้นนี้อยู่ค่ะ ว่าสิหาเห็ดดำหวานกับเห็ดอันเห็ดถั่วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยแวะหม้องนี้ก่อนก็เลยเห็นค่ะ สุดยอดค่ะ ยายแอ๋วไปย่างหาในป่าจนขาลากก็บ่พ้ออันพ้อเพิ่นก่อหนึ่งมื้อนั้นน่ะพี่น้องไปเก็บกันมาแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องยายแอ๋วมักมักอยู่ค่ะ อ้ ดมาสั่งว่าโชคดีอีกแค่เนี่ยแม่แอ๋วหัวเถิกเนี่ย ปาดพี่น้องแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะ โอ้ยดีใจแฮงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไผ ไผสิว่าข่อยจั่งใดก็ช่างเพราะว่าข่อยข่อยมักข่อยดีใจข่อยมักเห็ดพี่น้องข่อยเก็บเอาจนเบิดนี่ล่ะ แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งจังว่าฮอยอิหยังมาตำเพิ่น เบิ่งก่อนี่ข่อยหวังว่าให้รอดปลอดภัยแหน่เด้ออีกจักอาทิตย์หนึ่งข่อยสิมาเบิ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ยโทษทีค่ะ ต้นโอ๊กอยู่แถวอั่น แถวน้ำฟาร์มเนี่ยหลายอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นสิลักมีอีกหลายอยู่ติข่อยสิไปหาย่างเบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้ข่อยก็เอาเด้อเนี่ยอ่อนๆกินได้อยู่ข่อยเอาไปเฮ็ดหยังกินรู้บ่พี่น้องข่อยบ่รู้วิธีว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะอันอันกอแรกนะ ข่อยก็นึ่งแล้วนึ่งกินกับแจ่วแล้วพี่น้อง แซ่บกะด้อ มันกรอบดีว้ายมา <laughs> พี่น้องกินก็หล่นไปพุ่นจะเป็นบ่สร้าง ตื่นเต้นหลายดีใจหลาย อ้ายแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ ดีด้วยเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าก่อนข่อยอะ อันนี้สิอันนั้นก็จงไว้หั่นพี่น้องแล้วเบิ่งอันนี้ก็สิโอ๊ยจงเพิ่นไว้หรือให้เพิ่นเพิ่นสิใหญ่บ่ให้พี่น้องเหรอ ก็สิตัดก็สิตัดเอาหม้องนี้แล้วก็สิจงอันน้อยๆนี้ไว้พี่น้อง ก็สิตัดเอาหม้องทั้งใต้ๆเพิ่นดอกหม้องนี้ดอก จ้ะ นี่จ้ะเท่านี้ข่อยก็ได้หลายแล้ว สิเบิ่งดูหรือว่าสิเอาอันนี้อีก รูปแต่ว่าย่านเพิ่นทรงสิเป็นสปอร์นะแม่จ้ะคันสิว่าไปแล้วก็ได้ ทรงสปอร์เพิ่นสิออกเลยเด้เอางัดนี่โอ๊ย โอ๊ยดีแต่ว่าสิจงไว้ออกมาเบิดเอาโลด โอ๊ยก็สร้างเถอะล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่มันบ่สร้างเนาะมีเอวหัวเถิกเนี่ยค่ะเก็บเห็ดบ่สร้าง เอาขอซะซั่นอันนี้จงหม้องหันไว้ โอ๊ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เก็บบ่สวยบ่งามเกิดมาอีกเด้อปีหน้าเกิดอีกเด้อสิมาเก็บ แต่ว่าเธอนี่เดี๋ยวจังค่อยสิมายามอีกเด้อค่ะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะโตวันโตคืนนะแม่ใหญ่เอวหัวเถิกสิมาเยี่ยมมาเก็บอีก พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะพวกเจ้าสิบ่ยายแอ๋วได้ตื่นเต้นดีใจได้จังไดจ้าได้บักหลายหนึ่งกอเดียวอันพี่น้องพี่น้องหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่ มีขี้งัวเนาะคันสิว่าไปแล้วก็ได้เพราะว่างัวเพิ่นมานอน นอนเขี้ยวองเขี้ยวเอียงอยู่นี่พุ่นน่ะจ้าตอนนี้เพิ่นก็อยู่ทั้งฝั่งนั้นบ่ฮู้ว่าพี่น้องเหลียวเห็นบ่จ้าเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้า ข่อยย้านๆเด้อพี่น้องข่อยบ่กล้าเข้าไปใกล้งัวนะจ้าเพิ่นอยู่หั่นล่ะ ยามนั้นเพิ่นก็สิเปลี่ยน กะแล้วแต่ยามเที่ยเพิ่นก็ข้ามฝั่งนี่มานะจ้ามากินหญ้าฝั่งนี้แล้วก็มาเคี้ยวเอียง สิขี้งัวขี้หยังก็สร้างเพราะว่าเฮาก็ได้ใส่งัวขี้งัวเนาะจ้าไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้พี่น้อง ยายแอ๋วบ่ตีดอกหม้องหั่นล่ะจ้าเก็บเก็บเอาโลดล่ะเบิ่งเนี่ยพี่น้องยายแอ๋วตัดเอาเร็วเนี่ย จ้านั่นล่ะ โอ้ย ก่อนนี้ก็ขอให้โตวันโตคืนเดี๋ยวเจอกันอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะคะ ย่างต่อก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี่ไปหาเบิ่งต้นอื่นอีกก่อนเอาแหลกเด้อข่อยกันพ่อข่อยก็สิเอาอีกเด้อนี่ของแซ่บอะตากแห้งไว้ก็ได้ค่ะ นี่จ้าพี่น้องต้นโอกมีอยู่สองต้น ที่ยายแอ๋วได้อัน เห็ดอันแม่ไก่นะคะ อันย่างไปทั้งนั้นนะคราวเดียวเนี่ย สามนาทีสำหรับพี่น้องฮอดบ้านยายแอ๋วนะจ้าเห็นบ่โบสถ์นะ เห็นโบสถ์ปะจ้าพี่น้องนั่นบ้านยายแอ๋วก็อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์พอดีนะจ้า งึดหลาย ยายแอ๋วไปย่างเลาะป่าจนขาลาก <laughs> บ่พอบ่พออยู่ไกลบ้าน มันนี่ก็สิไปจอบเบิ่งต้นโอ๊กต้นอื่นก่อนเด้อค่ะ ป๊าดนี่ติพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดล่มนะจ้าแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งดอกเพิ่นจ้า เบิ่งเด้อจ้าเนี่ยเปรียบเทียบใส่มือยายแอ๋วเบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ป๊าดดอกบักใหญ่เลย ห้อยเพิ่นล่มแล้วร่มแต่เพิ่นก็ล่มแล้วลองดูเป็นจั่งใด อ้าวตายตายตาย ดอกใหญ่คักเนาะค่ะใหญ่หลายข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้อง นั่นก็หมู่งัวที่ยายแอ๋วอั่นถ่ายตอนที่ตัดเห็ดล่ะค่ะพี่น้องจ้านั่นน่ะเพิ่นสีดำสีน้ำตาลก็เลี้ยวก็เลยเหลียวบ่เห็นเพิ่นคักปานใด บัดนี้ยายแอ๋วก็สิได้คืนเมียบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วย่างไปย่างลัดธงไปทางนั้นน่ะจ้าหลายธงอยู่สองสามธง กว้างๆคือกันแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องธงหญ้า บ่พ้อจักดอกเห็ดถั่วก็บ่พ้อเห็ดดำหวานก็บ่พ้อก็เลยสิเมียบ้านก่อนค่ะ สำหรับเห็ดดำหวานนั่นยายแอ๋วหาบ่พ้ออยู่หม้องอื่นก็บ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง อยู่ใต้ต้นวิลโลอยู่หน้าบ้านนั่นก็มีอยู่อยู่เดินเดินหน้าบ้านน่ะสนามหญ้าน่ะยังเหลืออยู่จ้าพี่น้องจ้าก็สิได้กินอีกหลายมื้อเติบอยู่ จั่งใดยายแอ๋วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจยายแอ๋วหัวถึกๆช่องน้อยๆตลอดมา คันยายแอ๋วเว้ามากหลายตื่นเต้นเกินเหตุหลายก็ขอโทษขออภัยไปหลายๆเด้อจ้าพี่น้องยายแอ๋วก็เป็นคนแบบนี้ล่ะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงตลอดไปสุผู้สุคนจ้าจั่งพ้อกับยายแอ๋วคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ